เพราะฉะนั้นผมก็พยายามจะนำเสนอรสชาติในมุมเนี้ยความหวานความขมแต่มันจะไม่ถึงกับไหม้อะไรประมาณนี้ครับคือผมอยากให้ลูกค้าผมทานกาแฟวันหนึ่งคือเขาอาจจะทานได้วันละหลายๆแก้วอะไรอย่างเงี้ยผมตั้งราคากาแฟที่โอเคลูกค้าผมทานได้แล้วผมอยู่ได้
อืม ค่ะ วันนี้นะคะนิกกี้มีไหนนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะมาชิมกาแฟกัน แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเชียงใหม่เนี่ยเราจะเห็นกาแฟแบบนี้เขาเรียกว่ากาแฟหม้อต้ม แต่จริงๆเขาเรียกว่าอะไรคะ
มอคค่าพอตครับผม
มอคมอคค่าพอตนะคะ เห็นเยอะมากนี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือเส้นต้นยางพี่ติ๊กคะร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อยางนากาแฟครับผมใช่
ยางนากาแฟ มันถือว่าเป็นความสุขของพี่ติ๊กไหม
ใช่ผมชอบทานกาแฟผมกินกาแฟ
อืม
เวลาลูกค้าเข้ามา walk in เข้ามาเราเรามีเวลาคุยกัน
อืมอืม
มันจะไม่เหมือนร้านใหญ่ๆเนาะร้านใหญ่มาซื้อไปก็ไปถึงแม้เราจะเป็น
ค่ะค่ะ อ่า
take away เนี่ย
อืมอืม
แต่เรามีเวลาในการพูดคุยกับลูกค้าแลกเปลี่ยนกับลูกค้า
พี่แก๊ป
ใช่ครับไรเดอร์กลุ่มลูกค้าประจำเพราะว่าคือเขาก็มีต้นทุนของเขาเนาะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาเขาส่วนใหญ่พวกนี้เขากินไปทานกาแฟกันหมดแล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเขาไปทานแก้วเจ็ดแปดสิบมันก็อาจจะไปเบียดบังรายได้เขา
อืม
ตอนนี้เราก็ถือว่าเราเป็นทางเลือก
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็พยายามจะนำเสนอรสชาติในมุมเนี้ยกับลูกค้าของผมก็แต่ก็พยายามทำให้มันได้ตอบโจทย์กับทุกๆกลุ่มนะครับแต่จะเน้นจุดนี้เป็นหลักความหวานความขมแต่มันจะไม่ถึงกับไหม้อะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้ก็คือแบบเอกลักษณ์เลย
ใช่ครับ
ของร้านพี่
ใช่ครับทุกอาชีพสาขาวิชาชีพเนี่ยสามารถจับจับต้องได้
อืม
คือผมอยากให้ลูกค้าผมทานกาแฟวันหนึ่งคือเขาอาจจะทานได้วันละหลายๆแก้วอะไรอย่างเงี้ยแทนที่ว่าวันหนึ่งอาจจะทานได้แก้วเดียวสองแก้วของผมก็อาจจะทานเช้ามาแก้วหนึ่งบ่ายๆมาง่วงๆมาก็อีกแก้วหนึ่ง
แล้วถามหน่อยราคาค่ะที่นี้ที่ที่ร้านของพี่ติ๊กเนี่ยประมาณเท่าไหร่
ครับ อ่าถ้าเป็นกาแฟดำเนี่ยอยู่สามสิบครับถ้าเป็นกาแฟนมจะอยู่ประมาณสามสิบห้า
อืม
ครับเราก็เลยพยายามทำให้ราคามันไม่ได้แพงมากผมตั้งราคากาแฟที่เคลูกค้าผมทานได้แล้วผมอยู่ได้ ก็จะมีซาลาเปา
อ่ะ
นะครับ ร้านอื่นเขามีเบเกอรี่กันนะครับแต่ของผมมีซาลาเปา
ซาลาเปา
นะครับซาลาเปา
เด็ดยังไงพี่
แป้งเนี่ยนุ่มนะครับเป็นสไตล์แป้งนุ่มคนเชียงใหม่อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยแป้งแบบนี้เท่าไหร่
นุ่ม เออ
แต่ว่าถ้าเป็นกรุงเทพเนี่ยจะคุ้นเคยรสชาติแบบนี้แล้วก็ไส้เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ไส้ที่ซื้อมาสำเร็จ เป็นไส้ที่เขาทำเองที่ค้นขึ้นมาโดยตัวเองไม่ได้ซื้อแฟรนไชส์ไม่ได้ซื้อสูตรที่ไหนมา ตัวนี้เป็นชาชาไต้หวันนะผมตัวชาเนี่ยสั่งมาจากสั่งมาจากเมืองจีนนะครับผม
อืม ค่ะ
ไม่ได้เป็นชาของไทยนะครับสำหรับชาไต้หวันเนาะ
ค่ะ ทีนี้บอกหน่อยสำหรับทุกคนเลยที่อยากจะทานกาแฟ โดยเฉพาะกาแฟแบบหม้อต้มแบบนี้อยู่ตรงไหนตั้งอยู่ยังไงเปิดปิดกี่โมง
ครับ ครับ ครับผมร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงนะครับจนถึงบ่ายสามโมงเนาะ ตัวร้านเนี่ยอยู่เลยถัดจากแปดเก้ามาถ้ามาจากในเชียงใหม่นะครับผมถัดจากแปดเก้ามาประมาณสามร้อยเมตรนะครับจะสังเกตว่าขวามือเนี่ยมันจะมีเจดีย์กุดอยู่นะครับ ตัวร้านเนี่ยดูถัดจากเจดีย์กุดมาประมาณสิบเมตรเท่านั้นเองเป็นเต็นท์สีขาวนะครับอยู่ติดถนนอยู่ใต้ต้นยางนา
ต้นยาง ก็วันนี้นิกกี้มีไหนก็ต้องขอบคุณพี่ติ๊กด้วย
ครับ
ที่ให้โอกาสเราได้มานั่งพูดคุยกันแต่ว่าชอบชอบแนวคิดของพี่อย่างที่บอกค่ะเราอยู่ได้
ครับ
ลูกค้าก็ซื้อได้อยู่ได้เหมือนกัน
ครับ ครับผม